การขี่ม้า จากผู้นำทีมงานไวยวัฒน์ ศิลปินย่อมมีศิลปะแม้แต่กองขยะมองให้ดีก็มีศิลป์ เราที่เจร่ำเร่มาหากินท่านก็สิงห์อย่าได้ยินลิเกไทย ดูการร้องและการเล่นรำผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับเพื่อไม่ให้ท่านได้เบื่อต่อการรับชมผลงานการแสดง ของลูกหลานรุ่นชายรุ่น นานทีเดียวไม่มีโอกาส ย้อนกลับมาให้ความ สุขกับท่านผู้ชม พบกับการเร่รำจังหวะอัศวินาหรือการขี่ม้า จากเพลงผู้นำงาน บอย ผิวบางครับ จากคำสั่งโดยสภาวัดให้เวลาเพียงแค่7 วัน เขาต้องรวบรัดย่นระยะทาง จากเก้าสีหมอก ราชาคู่ใจครับ พร้อมกับเพื่อนๆเพื่อตามล่าจับผู้โจรสายให้ได้ เมื่อท่านนั่งชมและชมแรงใจอยู่กันมากมายครับ เราก็ เสนอสนอง ความสนุกสนานดี จากผู้นำทีมงานบอย ผิวบางครับ คนจะมากจะน้อยทุกฉากเต็มร้อยจากบอกเลยครับท่าน ขอขอบคุณผู้น้อง ชาวบ้านสิงห์ใจพระทุกท่านนะครับ ที่ยังให้เกียรติสดับรับชมผลงานการแสดงหน้าเวที และก็อย่าลืมนะครับท่านเจ้าภาพที่เตรียมงานไปแล้ว หากแม้ต้องการมีลิเกดีสักคณะหนึ่งมาประดับเกียรติงานของท่าน อย่าลืมติดต่อเรียกใช้นะครับลูกหลานรุ่งชัย วัยรุ่นลุกหรือว่าพี่บอย ผิวบางนะครับ สำนักงานอยู่ที่ ใกล้ตลาดสับจอนครราชสีมานะครับติดต่อเรียกใช้ได้หรือตามเบอร์โทรนะครับอยู่ที่การหน้าฉากครับ ในทั้งเรื่องเริ่มกินหรือว่าดวงใจแม่ สองชื่อสองความหมาย กำลังเข้มข้นขึ้นไปทุกขณะ มอบให้เป็นความสุขความสุขสนานกับท่านผู้ชมทุกท่าน หากแม้ที่ชอบขอเสียงปรบมือเป็นใจสวัสดีครับจากบอย ผิวบางครับหลายท่าน ติดตาม